ประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวดูอัตราเร่งของมัน ฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะแซงดูนะฮะ เห็นไหมครับ ดูอัตราเร่งแบบ ติดมือเลย ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผมใน KONG ON TOUR นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ไม่ได้ไป on tour ไหนนะฮะแต่กำลังจะไปซื้อของครับ ก็เลย สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้ทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์อ่าข้างหลังนะครับ ตรงชุดข้างอ่ะ แล้วก็ชาม แล้วก็ไล่เม็ดใหม่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนท่อ ก็เลยจะมาทดสอบอัตราเร่งของมันสักนิดนึงนะครับ ว่ามันจะขี่สนุกขึ้นหรือเปล่า แต่โดยรวมที่ผมได้ลองใช้มาระยะประมาณ จากตรงนั้นก็ประมาณเกือบพันโลและก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งที่ดีขึ้นของช่วงต้นนะครับ แต่ top speed ผมยังไม่เคยลองนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ขี่เร็วขนาดนั้นนะครับ <coughs> นี่ผมวิ่งอยู่เส้น วัดด่านนะครับสายวัดด่านร้านขายอะไหล่รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถนนก็ ว่าจะลองสักหน่อย แต่ก็ ถนนก็ดูดิฮะ รถเยอะเกิน เดี๋ยวมีใครตัดลงตัดหน้านะฮะ ก็เลย จะเล่าแล้วกันว่าอัตราเร่งดีขึ้นไหม อันนี้ดีขึ้นแน่นอนชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะนะนะ อาการสั่นตอนเช้านะครับ ที่ใครขับรถออโต้ขี่รถออโต้เนี่ยจะ เจอกันเกือบทุกคันเลยก็คืออาการออกตัวสั่นนะครับ หลังจากการที่ผมได้ไปแก้ไขชุดคลัตช์มาก็ อาการนั้นก็หายไปอย่างปลิดทิ้งเลยนะ สุดยอดเลย ประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวดูอัตราเร่งของมัน ฮะ อันเนี้ยปิดติดมือมากครับ ตอนเนี้ยขี่แบบสนุกเลย แต่ผมก็ยังสนุกกับ step นี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะขึ้นไปชามเฟืองท่อหรือ จะเป็น open เดี๋ยวก็รอติดตามชมนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะ ปรับแต่งค่อนข้างที่จะไม่เยอะมาก เพราะว่าผมต้องใช้ขี่ทางไกลอะครับ บางครั้งก็ออกทริปไกลๆอย่างเงี้ย รู้สึกได้นะครับ เวลาเปลี่ยนคลัตช์มาเนี่ยคลัตช์มันจับดีขึ้นมากเลยนะครับ นะจับดีขึ้นมากเลย ประทับใจสุดๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้อง ขอฝากช่อง YouTube ของผมช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะฮะ ใกล้ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ก็อยากจะให้หนึ่งถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะฮะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ <coughs> วันนี้นะฮะ ออกมาทำธุระครับ ก็จะไปซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ รถยนต์แต่ ทำไมกูตอนออกมาฝน มันแดดวะ ทำไมตอนนี้มันครึมๆวะ ชิบหายแล้ว เพิ่งล้างรถมาด้วยนะฮะ โอ้โห พิธีเรียกฝนที่ดีที่สุดคือการล้างรถนะฮะ อันนี้จากประสบการณ์ตรง อันนี้ก็ร้าน ทำเบาะมอไซค์ครับหน่อยวัดด่าน ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง ว้าว เอ็น แม็กซ์ ตัวใหม่ฮะ เอ็น แม็กซ์ ตัวใหม่ ผมว่ามันก็สวยดีนะ ตูดมันอะ มัน ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะแซงดูนะฮะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะแซงขาดเลยนะฮะจากเดิมอะ รถเดิมๆมาโอ้โหกว่าจะแซงลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับลุ้นยี่เฮ้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย แต่พอไปทำชุดข้างมาใหม่ชุดคลัตช์อะครับ โอ้โห มันจับดีขึ้นนะครับแล้วก็ไล่แบบขูดชามด้วย ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยโอ้โหฝนแม่งมืดมาเลยนะครับ จะเปียกไหมเนี่ยจะเปียกไหมเนี่ย อันนี้อันนี้ เราใกล้จะถึงศูนย์แล้วนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ผมมาซื้อน้ำมันเครื่องอ่ะมันแถวบ้านผมก็มีนะ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมผมต้องมาซื้อที่นี่ เอาละครับถึงเรียบร้อยแล้ว เอาละครับตอนนี้ผมก็ซื้อน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นตัวนี้ ไปเติมรถ กระบะ ไปเดินทางกลับกัน เหมือนฝนจะตกนะฮะ โอ้ยฉันก็เพิ่งล้างรถไป กระบะ ดีแม็กตัวสองพันยี่สิบนี่มันน่าโดนจริงๆ อ้าวเหี้ยฝนตก ไม่ได้การละ ไม่นะไม่นะ ฝนนี่ตกได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะ ผมนี่เซ็งเลย เป็นไงฮะ เสียงท่อเราเลย กลับบ้านกัน ตัดอย่างนี้ โอ้โห ทีนี้เขาก็จะกลับรถกันแบบนี้นะฮะ กลับรถได้น่ารักมากเลยอะครับ ตรงนี้ก็หยุดแล้วนะครับ มึงตกทำไมเนี่ยมึงตกอย่างเงี้ย หึ หึฝนมึงตกทำไม แน่จริงก็ตกลงมาเลยตกลงมาเลยตกแรงๆอ่ะ ผมอยากเปียกอ่ะตกแรงๆเลยฮะ ล้อเล่นนะครับล้อเล่น ดูอัตราเร่งแบบ ติดมือเลย โอ้โห อันนี้ซ้ายผ่านตลอดเด้อ บ่ได้ผ่าไฟแดงเลยครับเด้อแต่ซ้ายผ่านตลอด รถที่นี่ติดทุกวันเลยนะยิ่งวันธรรมดานะครับเส้นแบริ่งเนี่ยวันธรรมดานี่โอ้โหตอนเช้าเช้า ไม่ต้องพูดกันเลยฮะติดแบบติดสุดๆมีท้ายมีหน้าซอยกับท้ายซอยนี่ติดมากนะครับ ฝั่งไปทางนั้นฝั่งไปสุขุมวิทไปทาง บี ที เอส แบริ่งก็ค่อนข้างที่จะติดหนักแบบ สุดๆเลยนะฮะ อย่างเงี้ย เวลาแซงเวลาเร่งอะไรเงี้ย ผมว่ามันดีมากเลยนะ ดีจากรถเดิมแบบสุดๆเลยอะ แต่ผมว่าแบบขี่ไปนิดนึงพอเราชินมือเราคิดว่ารถเรามันจะช้าแล้วล่ะ นะครับ ก็อาจจะได้แบบ ไปขึ้นสเต็ปใหม่ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็คงปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ขอบคุณมากครับ